สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ หลังจากเก็บเห็ดปวกนะครับ กะสิมาเก็บเห็ด อันนี้บ้านผมเอิ้นเห็ดโคยช้างนะครับ บ่ได้หยาบ หรือว่าภาษาทางอื่นอาจจะเอิ้นเห็ดตีนแฮดครับ เอาไปเฮ็ด ผมว่าอันนี้เขาน่าสิเอิ้นเห็ดโคนญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย กอนี่ก็มี กอนี่ก็มีนะครับ หลายครับ อันนี้ก็ไปปลูกก็ได้ เอาไปปลูกนะครับ อันนี้ก็เกิดใกล้หม้อแกงอีกแล้วนะครับ นี่ครับ เบิ่งนี่ดอกมันนะ พุ้นนะ นะครับ เวลาเอานี่ครับ เบิ่งนี่ นี่ เอามาแกงนะครับ เห็ดหยังก่อน ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นเอิ้นนะ นะคะ กะกะ ตะเกะ ตะเกะ อันนี้แหละ บ่ต้องไปหาอยู่ญี่ปุ่นญี่เป็นดอก บ้านเฮานี่ก็มี แต่เอิ้นคนละอย่างครับ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดโคยช้างนะครับ หรือว่าเห็ดตีนแฮดนะครับ มันดอกใหญ่นะครับ เอาไปปรุงก็คือเอาไปต้มยำ นี่ FC คิดว่าคันผมไปต้มเบิดนี่นะ มันสิกินจักเฮือนนี่นะ นะครับ กินแปดเฮือนก็บ่เบิดนะครับเนาะ เห็ดดอกใหญ่ เห็ดยักษ์ก็ได้ครับ เอิ้นเห็ดยักษ์ เห็ดอะไรละ FC ท่านใดผมได้ ผมก็สิเก็บมาแกงคือกันละครับ อันนี้ก็ได้ เนาะ เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกน้อยมันครับ มันกำลังเกิด ก็มี พูดอ่ะ พี่ พี่ โอ้ เห็ด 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 นี่ครับ ดอกน้อยมัน มันสิเกิดแบบนี้ เขาหักปลูกไว้นะครับ ก็เริ่มกระจอนะครับ อันนี้ก็คือดอกน้อย มันใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ ครับ นี่ครับ บ่แม่นน้อยๆ เด้อครับ อันนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้คือเก่าครับ เห็ดโคยช้างครับ เห็ดยักษ์ สวัสดีครับ